หวัดหรือเปล่ากะว่าตานี้จะเล่นเป็นนักโทษนะและผมไม่อยากเล่นเป็นตัวนี้ ตัวอะไรดี ไม่รู้หาไม่เจอช่างมันตัวนี้แหละเหมือนเดิมอ่ะยอมเล่นสักหน่อยดีกว่า อ๋อแบบบวชสีชาติโอเคบวชสีชาติจ้าก่อนอื่นคือเราต้องเข้าไปในบ้านก่อนนะโอเคเดี๋ยวไปเลยละกันเนาะอ่ะ เพื่อความใจกล้า ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว มีเสียงดนตรีไหม มันไม่ฟินคุณดูฟังเสียง ฉันฟังเพลงอะไรอยู่ แล้วแบบตอนนี้คือต้องตั้งใจกดอย่างเงี้ยตอนนี้อ๋อเปิดรูแมลงสาบฮะ โดนไปแล้ว โอเคเสร็จแล้วตรงนี้เมื่อกี้คือตัวแมรี่ใช่ไหมเฮ้ยก็จุกง่ายดิเดี๋ยวเราจุกตรงนี้แล้วกันนะถ้ามันมาจุกตรงนี้เลยเล่นง่ายหน่อยง่ายแหละหลายคนที่ดูคลิปนี้มาดูคนเล่นเกมไม่ใช่มาดูคนกรีดใช่ เราแหละกรีดทุกคลิปฉันยังเหลือทีหนึ่งให้เธออะไรเนี่ยโอ้ยตกใจหมดเลยโดนมึงแกเชื่อมเครื่องเลยเอ้า
โคตรเท่
เฮ้ยแม่เสือสาวมาเอ้ยแม่เสือสาว <laughs> โอเคแล้วทนายไปทำอะไรตรงนั้นอ๋อโอเคไปช่วยเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวแก แป๊บ <laughs> ว้าย อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรเนี่ยอ่ะปั่นต่ออ่ะหน้าด้านหนึ่งวันเดี๋ยว อ๋อ อ้าวเหลืออีกหนึ่งเครื่อง อ้าว ให้ใครช่วยไม่มีเนาะ นั่นแหละถอดรหัสอยู่แป๊บหนึ่งเพื่อนใกล้เสร็จแล้ว ขออนุญาตปล่อยเพื่อนปล่อย เอ้าล้มแล้วดิว่าก็จุดสิจุดสิเพื่อนจุดโอ้ว่าก้า เดี๋ยวแกเปิดประตูฝั่งนี้นะเดี๋ยวถ้าฮันมาเท่าไหร่เดี๋ยวแตกวงเลย <laughs> นะแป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 ะเอาอาซิชิไปด้วยแล้วก็เอารัมโปะ ว้า ตกใจหมดเมื่อกี้แปะสติ๊กเกอร์อยู่ดีๆ อีแม่เสือสาว โอ้ยตกใจจริงเมื่อกี้ อ่ะโอ้โหอะไรอีกอ่ะเฮ้ยประตูเปิดแล้วอ่ะ เพื่อน ว้าย เพื่อนไป เพื่อน